สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับสัญญาหมอคอมนะครับ ร้าน CoreComCenter ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็อยู่กับตัว Laptop gaming นะครับตัวหนึ่งนะก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องที่แรงนะครับ แล้วก็ ลูกค้าเนี่ยก็ใช้งานอย่างสมเหตุสมผลนะครับ ก็คือจัดหนักจัดเต็มเกม stream ทุกประเภทนะครับผม ก็ เครื่องนี้นะครับเป็น Dual Graphic นะครับ มี Intel HD Graphic นะครับ ตัวนี้เป็น Gen 10 นะครับ แล้วก็ มี NVIDIA Graphic นะครับ ก็ GTX 1650 นะครับ เรื่องความแรงเนี่ยนะครับ ก็จัดหนักจัดเต็มทุกเกมนะครับ เล่นได้ทุกเกมอย่างแน่นอนนะครับ ลูกค้าก็ เล่นเกมถือว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะเครื่องนี้นะครับ ก็อาการเป็นยังไงนะครับ อาการก็คือ เข้าเกมนะครับแล้วค้างนะครับ เข้าเกมแล้วค้างนะครับ แต่เมื่อเวลาเราเล่นเกมนะครับ มันจะสวิตช์ไปที่ การ์ดจอ NVIDIA อัตโนมัตินะครับ เครื่องนี้ระหว่างการสวิตช์เนี่ย นะครับ มันค้างนะ ผมก็ได้ตรวจเช็คคร่าวๆแล้วนะครับ พบว่า ความต้านทานของชิปการ์ดจอเนี่ยนะครับ ต่ำมากนะครับ ต่ำมากจนต่ำกว่า 1 โอห์มนะครับ อันนี้คือชิปกราฟิกนะ อันนี้ก็คือชุดไฟเลี้ยงนะครับ ชุดไฟเลี้ยงของกราฟิกนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดเลี้ยงแรมของกราฟิกนะครับ ชุดเลี้ยงแรมของกราฟิกเนี่ยนะครับ จะมีความต้านทานอยู่ที่ 26 โอห์ม นะครับ ก็ถือว่ายังมีความต้านทานอยู่ แต่ว่าชิป นะครับ ไฟเลี้ยงที่เป็นชิปการ์ดจอนะครับ ความต้านทาน 1 โอห์มเท่านั้นเอง นะครับ ต่ำมากนะครับจากกาวถึงกาวนะ ความต้านทานต่ำมากนะครับ 0.9 โอห์มหรือ 1 โอห์มนะครับ ต่ำมาก ชิปการ์ดจอ NVIDIA เนี่ยนะครับ ความต้านทานมันก็ไม่ได้ต่ำขนาดนี้นะครับนะ อันนี้ถือว่าต่ำนะครับเนี่ย นะครับ ต่ำมากนะครับ ต่ำ เนี่ย ground ถึง ground ได้ 0.8 0.9 0.7 นะ อันนี้คือ ground ถึง ground นะครับคอยนะครับ เนี่ย 1.4 นะครับ ถือว่าต่ำนะครับ ต่ำมากนะครับ ปกติตรงนี้จะอยู่ประมาณ 2 โอห์ม 3 โอห์มนะครับ เนี่ย ถือว่าต่ำนะครับ เครื่องนี้ก็ฟันธงได้เลยนะครับ เป็นปัญหาที่ กราฟิกมัน leak นะครับ กราฟิกมัน leak นะครับ คราวนี้ เทคนิคก็คือ เราจะเช็คยังไงว่าชิปกราฟิก leak หรือว่าชุดจ่ายไฟกราฟิกมัน leak กันแน่นะครับ ผมก็ได้ทำการลอย L ขึ้นมานะครับ ลอย L ขึ้นมาเรียบร้อย นะครับ เราก็ลอย L ข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า นะครับ ก็ไม่มีความต้านทานขึ้นเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยนะ เห็นไหมวัดดูความต้านทานนะครับ เห็นไหมความต้านทาน 1K นะครับเนี่ย แสดงว่าชุดจ่ายไฟกราฟิกไม่มีปัญหา นะครับ มีปัญหาที่ชิปกราฟิกโดยตรง นะครับ ความต้านทานภายในต่ำมาก 1 โอห์ม นะครับ ไฟ อยู่ๆไฟเข้ามาเนี่ยหายวับไปกับตาแล้วนะครับนะ ไฟ 1 โวลต์เข้ามาเนี่ยก็หายวับไปกับตาเลยทีเดียว นะครับ เนี่ยครับนะฮะความต้านทาน 0.9 นะครับเนี่ย 0.9 1.1 นะครับบางทีก็ ความต้านทานขึ้นบ้างลงบ้างเนี่ยครับ แบบนี้นะ แบบนี้ก็คือ leak นะครับ leak แล้วนะครับ ชิปการ์ดจออย่างแน่นอนรุ่นนี้นะ เป็นที่ชิปการ์ดจอนะครับมีปัญหา นะครับไม่สามารถที่จะใช้งานการ์ดจอได้หรือการ์ดจอ ไม่ทำงานนะครับไม่การ์ดจอไม่ทำงาน นะครับก็คิดว่า น่าจะต้องเปลี่ยนชิปนะครับแต่ว่าทางร้านไม่ได้ทำนะเปลี่ยนชิปนะครับ มันเกินกำลังนะครับเกินกำลังนะครับแล้วก็อาจจะเข้าเนื้อได้ในอนาคตเนี่ย นะครับอาการพวกนี้ถือว่าเป็นอาการหนัก นะครับอาการหนักเนื่องจากว่าการเล่นเยอะเนี่ยก็ถือว่าลูกค้าได้กำไรไปหมดแล้วในส่วนของความคุ้มค่านะคิดว่าลูกค้าก็คงได้กำไรไปละ กำไรในส่วนของความคุ้มค่านะเราเล่นเยอะนะ มันก็เลยพังนะครับ ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น ชิปตัวนี้จะรับไฟเลี้ยงโดยตรงจากคอยเลยนะครับหลังจากที่มาจากคอยแล้วเนี่ยนะครับจะไม่ได้มีส่วนอื่น นะครับจะไม่ได้มีส่วนอื่น ยุ่งกับมันเลยนะครับมันจะตรงมาที่ชิปพวกนี้ทีเดียวเลย นะครับชิปพวกนี้ก็จะไม่เกี่ยวนะครับพวกเล็กๆเนี่ยนะครับไม่ต้องไปตรวจเช็คอะไรมาก นะครับ การจัดไฟเลี้ยงให้ชิปเนี่ยนะครับเขาจะจัดไฟเลี้ยงมาทางนี้นะครับเนี่ย CPU จะทำการสื่อสารกับการ์ดจอโดยตรงผ่านช่องทางนี้นะครับเนี่ย เราจะเห็นเป็นเส้นไฟมาเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับเราเห็นเป็นเส้นไฟมาเนี่ยนะครับมันก็คือการสื่อสารโดยตรงนะครับ CPU ส่งให้ประมวลผลนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นส่งออกไปให้แรมนะครับเก็บนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เช็คอีกที่นะครับ เนี่ย การ์ดจอเสียนะครับตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวประกอบกับนะครับ ก็คงให้ลูกค้าใช้ไปเท่าที่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้ก็คงซ่อมไม่ได้นะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้รับชมนะครับแล้วก็ผู้ที่ทำการตรวจเช็คอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่า แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับ โอเคมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ